สวัสดีครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ บางทีอยู่ๆก็เอ่อรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเฉยๆ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรหนักหนามาเลยนะ เป็นความเหนื่อยแบบลึกๆข้างในอ่ะ อธิบายยากๆเหมือนกัน เหมือนพลังงานมันหายไปไหนไม่รู้ แล้วก็มีคำถามผุดขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยทำไปทำไมกัน
อืม เป็นความรู้สึกที่หนูว่าหลายคนในยุคนี้น่าจะเคยเจอนะคะ ไอความเหนื่อยที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรานอนไม่พอหรือร่างกายอ่อนเพลีย แต่มันเป็นความเหนื่อยทางใจทางจิตวิญญาณมากกว่าค่ะ ที่มักจะมาพร้อมกับความรู้สึกเอ่อเคว้งเคว้งว่างๆ เหมือนชีวิตมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป
ใช่เลยครับ ซึ่งข้อความที่เราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็พูดถึงเรื่องนี้ตรงๆเลย ชวนให้เรามาลองดูกันครับว่าไอการแค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆ หรือ existing เนี่ย กับการใช้ชีวิตหรือ living ที่มันมีความหมายจริงๆอ่ะ มันต่างกันยังไง เพราะบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเรากำลังทำอะไรซ้ำๆ เหมือนเอ่อหุ่นยนต์ ตื่นเช้าทำงานกลับบ้านนอน วนไปแบบนี้ โดยที่ข้างในมันมันกลวงๆอะครับ ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีแรงใจ
เป็นการแยกแยะที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าการที่เรายังหายใจอยู่เนี่ย หรือยังทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวัน มันอาจจะยังไม่ใช่การใช้ชีวิตจริง ๆ ก็ได้ ถ้าข้างในเรามันขาดความรู้สึกถึงคุณค่า หรือว่าความหมายในการมีชีวิตอยู่นะคะ
ครับผม เป้าหมายของการคุยกันวันนี้ของเราก็คือ จะมาทำความเข้าใจไอ้เส้นแบ่งตรงนี้แหละครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้การมีอยู่ของเรา มันเปลี่ยนจากแค่มีชีวิต ไปเป็นการใช้ชีวิตที่มีความหมายจริง ๆ โดยเราจะมาดูแง่มุมต่างๆ จากข้อความที่ได้มานี้แหละครับ ทั้งมุมมองเอ่อทางพุทธปรัชญา และก็ทางจิตวิทยาด้วย เพื่อจะหาคำตอบหรืออย่างน้อยๆก็ตั้งคำถามที่ใช่ ให้กับตัวเองได้ว่า อะไรคือเหตุผลที่เราจะตื่นขึ้นมาในทุกเช้ากันแน่ เอาล่ะครับ งั้นเรามาขยายความรู้สึกเหนื่อยที่ว่านี้กันอีกนิดหนึ่ง อย่างที่ข้อความบอกไว้ชัดๆเลยนะครับว่า ตื่นเช้ามาเหมือนหุ่นยนต์ทำสิ่งเดิมๆไปวันๆ ในหัวไม่มีไฟ ไม่มีแรง ไม่มีเป้าหมาย สภาวะแบบนี้เนี่ยมันกัดกินใจเราไปเรื่อยๆเลยนะครับ การใช้ชีวิตแบบออโต้ไปวันๆ โดยไม่มีเป้าหมาย ไม่มีเอ่อความหมายอะไรกำกับเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเรามีชีวิตอยู่นะ แต่ข้างในมันมันไม่เป็นอยู่จริง
ใช่เลยค่ะ และตรงนี้แหละค่ะ ที่ข้อความเขาชี้ให้เห็นถึง เอ่อปัญหาของคนยุคนี้เลย ที่หลายคนทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมด ไปกับการวิ่งตามหาความสำเร็จข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน ชื่อเสียง ตำแหน่ง หรืออะไรก็ตามแต่ คือเราเหมือนถูกผลักดันให้ต้องได้ต้องมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีเราลืมหยุดถามตัวเองไปเลยค่ะว่าคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ คือ เราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร หรือเราอาจจะลืมไปแล้วว่าเสียงจริง ๆ จากใจเราน่ะมันต้องการอะไรกันแน่
ในข้อความมีตัวอย่างเพื่อนคนหนึ่งด้วยนะครับ ที่แบบดูภายนอกคือโอ้โหสำเร็จทุกอย่างมีครบหมด แต่เขากลับบอกออกมาว่ารู้สึกว่างเปล่ามากๆเลย เรามีทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่ามีไปเพื่ออะไร โห ประโยคนี้มันสะท้อนสภาวะที่ข้อความเรียกว่า มีชีวิตอยู่ แต่ไม่มีความหมายในการมีชีวิตได้แบบชัดเจนแล้วก็เออเจ็บปวดนิดๆด้วยนะครับ
มันคือสภาวะของแค่ดำรงอยู่หรือ existing ที่มันขาดความรู้สึกของการมีชีวิตหรือ living จริง ๆ นะคะ ซึ่งในข้อความเขาก็นำมุมมองทางพุทธศาสนาเข้ามาช่วยให้เราเข้าใจตรงนี้ลึกขึ้นด้วยค่ะ
มีประโยคหนึ่งที่ผมอ่านแล้วสะดุดเลยครับ ที่อ้างคำของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าชีวิตที่ปราศจากการใคร่ครวญไม่ใช่ชีวิตของมนุษย์ เออ อันนี้น่าคิดต่อนะครับ เหมือนกับว่าธรรมชาติให้สติปัญญา ความสามารถในการคิดวิเคราะห์มาให้เราแล้ว แต่ถ้าเราปล่อยชีวิตไหลไปเรื่อยๆ ตามกระแสสังคมทำตามๆกันไป ไม่เคยหยุดคิด หยุดพิจารณา ไม่เคยใคร่ครวญถึงคุณค่า ความหมายหรือเป้าหมายจริง ๆ ของชีวิตเนี่ย เราก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ความเป็นมนุษย์ของเราอย่างเต็มที่เลยก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ ข้อความเน้นย้ำตรงนี้ว่า คุณค่าจริง ๆ ของชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ได้วัดกันที่ว่าเราหายใจเป็นนานแค่ไหน หรืออายุยืนเท่าไหร่เท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่าคือคุณภาพของสิ่งที่เราทำระหว่างที่เรายังมีลมหายใจอยู่ต่างหาก พูดง่ายๆก็คือ เราใช้เวลาใช้พลังงานชีวิตที่เรามีเนี่ยไปทำอะไรให้มันมีความหมายหรือมีประโยชน์บ้าง
การเปรียบเทียบในข้อความก็ชัดดีนะครับ คนอายุ สามสิบ ที่แบบไฟมอดแล้ว ใช้ชีวิตไปวันๆ เหมือนคนแก่รอวันสุดท้าย กับอีกคนอายุ แปดสิบ แล้ว แต่ว่าโอ้โห หัวใจยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย ยังกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวา เพราะอะไร ข้อความบอกว่าเพราะเขายังมีสิ่งที่อยากทำเพื่อคนอื่นอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ นี่คือแก่นเลยที่ข้อความพยายามจะบอกว่า บางทีเราอาจจะมีอะไรต้องทำมากกว่าแค่การมีชีวิตอยู่เฉยๆนะคะ การที่เรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเราเอง การที่เราได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น เพื่อสังคม มันกลายเป็นเหมือนเอ่อแหล่งพลังงานให้ใจเราทำให้ชีวิตมันมีความหมายมีคุณค่าขึ้นมาได้ แม้ว่าร่างกายเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็ตามนะคะ
น่าสนใจครับ เพราะว่าถ้ามองในมุมพุทธ อย่างที่ข้อความอธิบายเนี่ย การมีชีวิตอยู่ มันก็แค่การทำงานของส่วนประกอบต่างๆ ที่เรียกว่าขันธ์ห้าใช่ไหมครับ คือมีรูป ร่างกาย มีเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ พวกนี้มันก็ทำงานของมันไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติ แต่การใช้ชีวิตที่มีความหมายเนี่ย มันต้องมีอะไรที่เอ่อมากกว่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ การมีชีวิตอยู่ existing มันก็เป็นแค่กลไกธรรมชาติของขันธ์ห้าที่ทำงานไป แต่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจริง ๆ ตามที่ข้อความเสนอเนี่ย คือต้องมีจิตใจที่รู้ตัว คือมีสติ มีเมตตา แล้วก็มีปัญญากำกับอยู่ในการกระทำต่างๆ ของเราด้วย มันคือการใช้ศักยภาพความเป็นมนุษย์ของเรา ในการเลือกที่จะคิด พูดแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ สร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปตามเอ่อสัญชาตญาณหรือแรงผลักดันภายนอกอย่างเดียว
แล้วอย่างนั้นไอ้ความหมายในชีวิตที่จะเปลี่ยนเราจากการแค่ existing ไปสู่ living เนี่ยมันมาจากไหนล่ะครับ ข้อความเขาชี้ไปทางไหน
ข้อความชี้ไปในทางที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็อาจจะสวนกระแสสังคมนิดหน่อยด้วยซ้ำ คือบอกว่าความหมายที่แท้จริงของชีวิตเนี่ย มันมักจะไม่ได้มาจากการได้มาหรือ getting ไม่ว่าจะเป็นการได้ความสำเร็จ ได้ของได้คำชมอะไรพวกนี้นะคะ แต่กลับกันมันจะงอกเงยมาจากการให้ไปหรือ giving มากกว่า อย่างเช่น การที่เราได้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างขึ้นมา การช่วยเหลือคนอื่น การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตามค่ะ
อืม ทำไมการให้ถึงเติมเต็มเราได้มากกว่าการได้ล่ะครับ ทั้งที่สังคมรอบตัวเรานี่ผลักดันให้เราได้ตลอดเวลาเลย ข้อความมีอธิบายเพิ่มไหมครับ
ข้อความไม่ได้ลงลึกในเชิงกลไกทางจิตวิทยาขนาดนั้นนะคะ แต่ให้ภาพผ่านตัวอย่างที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ค่ะ เรื่องของคุณตาอายุ เจ็ดสิบแปด ปีที่ยังตื่นมาเก็บขยะรอบๆ วัดทุกเช้าเลย ทั้งๆที่ไม่มีใครจ้าง ไม่มีใครเห็น หรือให้รางวัลอะไรเลยนะคะ แต่ท่านทำเพราะรู้สึกจากข้างในลึกๆว่า ชีวิตเรายังพอมีค่าอยู่ ยังทำประโยชน์ให้ส่วนรวมได้บ้าง เนี่ยแหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของการหาความหมายเจอผ่านการให้ การทำอะไรที่ไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยใจที่อยากสร้างคุณค่าจริง ๆ มันสะท้อนสิ่งที่ข้อความเรียกว่าหัวใจของธรรมะในชีวิตประจำวันนะคะ คือการทำดีโดยไม่ยึดติด
โอ้โห ตัวอย่างนี้ชัดมากเลยนะครับว่าการสร้างคุณค่าเนี่ยไม่ต้องรอทำเรื่องใหญ่โตอะไรเลย เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วมันก็เชื่อมโดยตรงกับแนวทางปฏิบัติข้อแรกที่ข้อความแนะนำไว้เลยนี่ครับ คือการลองถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้เราจะทำอะไรดีๆ ให้กับใครได้บ้าง
ใช่เลยค่ะ การตั้งคำถามแบบเนี้ยมันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องตัวเองว่า วันนี้ฉันจะได้อะไร เปลี่ยนเป็นมองออกไปรอบๆว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันจะให้อะไรกับใคร หรือทำอะไรดี ๆ ได้บ้าง ซึ่งแค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียวเนี่ย มันก็เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความรู้สึกในแต่ละวันของเราไปได้เยอะเลยค่ะ มันเชื่อมกับมุมมองทางจิตวิทยาที่ข้อความพูดถึงด้วยนะคะ เรื่องความหมายกับพลังใจ
มุมมองทางจิตวิทยาที่ว่านี่เขาว่าไว้ยังไงบ้างครับ มันเชื่อมกับการให้หรือการหาความหมายนี้ยังไง
ข้อความระบุว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยมีงานวิจัยเยอะมากที่ชี้ว่า สภาวะที่คนเรารู้สึกหมดแรง ท้อแท้สิ้นหวัง หรือที่เรียกกันว่าเบิร์นเอาท์ค่ะ มันมักจะสัมพันธ์กับการที่ชีวิตขาดความหมาย หรือว่ามองไม่เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคนเรามีเหตุผลที่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป หรือมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มีความหมายกับตัวเองจริง ๆ ถึงแม้จะต้องเจอเรื่องยากๆ เจอความทุกข์ความลำบากกายลำบากใจแค่ไหน เขาก็มักจะยังมีพลังที่จะยืนหยัดแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ
เอาเหมือนกับว่าความหมายนี่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงสำคัญเลย ที่ขับเคลื่อนให้ชีวิตเรามันฝ่าฟันอุปสรรคไปได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ แนวคิดเนี้ยมันไปตรงกับคำสอนในทางพุทธศาสนาเลย ที่ข้อความยกมาจากพระไตรปิฎกที่ว่าคนมีปัญญาย่อมไม่ใช้ชีวิตไปวันๆทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าคนที่มีปัญญาหรือคนที่ฝึกการใคร่ครวญอยู่เรื่อยๆนะคะ จะไม่ปล่อยให้ชีวิตมันล่องลอยไปเฉยๆ แต่จะคอยตรวจสอบ คอยถามตัวเองอยู่เสมอ เช่น วันนี้เราได้ทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนตัวเอง หรือวันนี้เราได้ทำอะไรให้คนอื่น ให้ส่วนรวม มีความสุขขึ้นหรือคลายทุกข์ลงไปได้บ้างหรือเปล่า มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อเวลาต่อพลังงานชีวิตที่เรามีอยู่นะคะ
แสดงว่าทั้งมุมมองพุทธและจิตวิทยาก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยนะครับว่าการมีเป้าหมายการสร้างความหมายเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญเลยของการมีชีวิตที่เป็นอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆ
ใช่ค่ะ ทั้งสองมุมมอง เน้นความสำคัญของการลงมือทำแล้วก็การมีส่วนร่วมอย่างมีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการใคร่ครวญข้างใน หรือการสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นข้างนอก ซึ่งไอการสร้างความหมายหรือการทำสิ่งดีๆ ที่ว่านี้เนี่ย ข้อความก็ย้ำนะคะว่าไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม หรือต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป
มีตัวอย่างอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ข้อความยกมาเกี่ยวกับการสร้างความหมายในสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย
มีค่ะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ทำได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันเราเลยนะคะ เช่น การพูดดีๆ กับใครสักคน คือพูดด้วยความตั้งใจด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แค่พูดไปตามมารยาท หรือการให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา อันนี้อาจจะยากหน่อย แต่เป็นการปลดปล่อยภาระในใจเราเองเป็นหลักเลยค่ะ หรือแม้แต่การตั้งใจฟังคนที่ไม่มีใครฟังเขาเลยอะค่ะ คือแค่เราให้เวลาให้ความใส่ใจ รับฟังเขาจริง ๆ โดยไม่ตัดสิน ให้พื้นที่เขาได้ระบายออกมา
แค่การกระทำข้างนอกนะครับ แต่เหมือนการบ่มเพาะคุณภาพข้างในใจเราไปพร้อม ๆ กันเลยทั้งเมตตากรุณาปัญญา
ถูกต้องค่ะ และการฝึกทำสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ บ่อย ๆ ก็คือการฝึกสติในสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกแนวทางปฏิบัติที่ข้อความแนะนำ เช่น การรู้ตัวตอนกิน ตอนเดิน ตอนพูดคุย หรือตอนฟัง โดยไม่ปล่อยให้ใจลอยไปคิดฟุ้งซ่าน หรือทำไปตามความเคยชินแบบออโต้ การฝึกแบบนี้คือการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาใช้ชีวิตจริง ๆ ในทุกลมหายใจเลยค่ะ
การฝึกสตินี่เองที่จะช่วยให้เราหลุดจากสภาวะอยู่แบบไม่มีชีวิต ที่ข้อความบอกว่าเป็นความกลัวที่อ่าลึกซึ้งกว่ากลัวตายซะอีก
ใช่ค่ะ สภาวะอยู่แบบไม่มีชีวิต คือภาวะที่ร่างกายยังทำงานนะคะ ยังหายใจอยู่ แต่หัวใจมันเหมือน ชาไปแล้ว ไม่รู้สึกยินดียินร้าย ไม่มีความหวัง ไม่มีความฝัน ไม่รู้สึกถึงคุณค่าอะไรเลย ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เป็นสภาวะที่น่ากลัวมากนะคะ เพราะมันเหมือนตายทั้งเป็น ซึ่งมุมมองทางพุทธที่บอกว่าชีวิตที่ปราศจากการทำความดี แม้มีลมหายใจก็เปล่าประโยชน์ ก็สะท้อนถึงความไร้แก่นสารของชีวิตแบบนี้เลยค่ะ
ฟังดูแล้วแนวทางทั้งหมดที่ข้อความเสนอมาเนี่ย สรุปได้ไหมครับว่า มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลย จากการวิ่งไล่หาความสุขที่มักจะผูกกับปัจจัยภายนอกที่ไม่แน่นอน มาเป็นการหันกลับมาสร้างคุณค่าและความหมายจากข้างใน และผ่านการกระทำของเราเอง
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากค่ะ เพราะความแนะนำให้เราเปลี่ยนจุดสนใจจากความพยายามที่จะไปแสวงหาความสุข ซึ่งบ่อยครั้งมันก็อาจจะน่าผิดหวังหรือไม่ยั่งยืนนะคะ ให้เปลี่ยนมาสู่การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและให้โลกรอบตัวเราแทน เพราะเมื่อไหร่ที่เราได้ลงมือทำสิ่งที่มีความหมาย มีคุณค่าจริง ๆ นะคะ ความรู้สึกอิ่มเอมใจ ความสุขใจที่แท้จริงและยั่งยืน มันจะเกิดขึ้นมาเองจากข้างในโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหามันจากข้างนอกเลยค่ะ
นอกจากเรื่องการตั้งคำถามตอนเช้า วันนี้จะทำอะไรดีๆ ให้ใคร กับการฝึกสติในชีวิตประจำวันแล้ว มีแนวทางปฏิบัติอื่น ๆ ที่ข้อความแนะนำอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เราปรับมุมมอง และก็ลงมือสร้างคุณค่าได้จริง ๆ
มีอีกสองข้อที่สำคัญเหมือนกันค่ะ ข้อแรกคือ หยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียเนาะที่เรามักจะเห็นแต่ด้านดีๆ ด้านสวยงามของคนอื่น การเปรียบเทียบมันทำให้เราลืมมองเห็นคุณค่าหรือความหมายในแบบของเราเองไป สิ่งสำคัญคือต้องหันกลับมาดู มาค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่มีความหมายสำหรับเราจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่น หรือสังคมบอกว่าดี
ก็คือฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว หรือการฝึก gratitude นะคะ การที่เรามองเห็นและรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความสัมพันธ์ดีๆ โอกาสต่างๆ หรือแม้แต่สิ่งธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวัน การรู้คุณแบบนี้จะช่วยสร้างฐานความสุขที่มั่นคงจากข้างใน ลดการต้องวิ่งหาสิ่งใหม่ๆ มาเติมตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่มากขึ้นด้วยค่ะ
เป็นแนวทางที่ดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่ผมว่ามันทรงพลังมากเลย แล้วก็นำไปใช้ได้จริงด้วย สรุปแล้วการคุยเจาะลึกจากข้อความวันนี้ ก็พาเราเดินทางตั้งแต่ทำความเข้าใจความรู้สึกเหนื่อยล้าแปลกๆนั่น ไปสู่การเห็นความต่างระหว่างแค่มีชีวิตอยู่ กับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ซึ่งหัวใจสำคัญก็ดูเหมือนจะอยู่ที่การเปลี่ยนโฟกัสจากการได้มาเป็นการให้และการสร้างคุณค่า รวมเป็นการค้นพบพลังของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำด้วยเจตนาดี และทำด้วยสตินะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเดินทางเพื่อค้นพบว่าความหมายของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปตามหาไกลๆที่ไหน หรือต้องรอให้มีเงื่อนไข perfect ก่อนถึงจะทำได้ แต่มันคือสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ในทุกๆวัน ทุกๆขณะ ผ่านความคิดคำพูด และการกระทำของเราเองนี่แหละค่ะ แล้วข้อความนี้เขายังทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ชวนให้เรากลับไปคิดต่อเองด้วยนะคะว่า
ข้อคิดนั้นคืออะไรครับ
ข้อความทิ้งท้ายไว้ประมาณว่า จริงๆ แล้วเราทุกคนอาจจะมีงานหรือภารกิจอะไรบางอย่างที่ต้องทำในชีวิตนี้นะคะ ซึ่งงานที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเปลี่ยนแปลงโลกอะไรขนาดนั้นก็ได้ แต่อาจเป็นเพียงแค่การใช้ชีวิตของเราให้คนรอบข้าง หรือโลกใบนี้รู้สึกดีขึ้นแม้เพียงนิดเดียว แค่นี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่มีความหมายมากพอแล้วค่ะ
โอ้โฮเป็นมุมมองที่ทำให้รู้สึกว่าการสร้างความหมายนี่มันเป็นเรื่องที่เอ่อเข้าถึงได้สำหรับทุกคนจริงๆนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ในสถานการณ์แบบไหน
แน่นอนค่ะ ลองนำคำถามนี้กลับไปถามตัวเองดูนะคะว่า ในบริบทชีวิตเราตอนเนี้ยการสร้างคุณค่าเล็กๆ น้อยๆ ที่ว่านั้นมันจะเป็นอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นแค่การส่งยิ้มให้คนที่เราเจอ การให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน การอดทนฟังปัญหาของคนในครอบครัว หรือแม้แต่การดูแลตัวเองให้ดี เพื่อเป็นพลังบวกเล็ก ๆ ให้กับคนรอบข้าง การค้นหาและลงมือทำในสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการเดินทางที่แท้จริงจากการแค่มีชีวิตอยู่ ไปสู่การใช้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยคุณค่า และความหมายในแบบของเราเองค่ะ
ถ้า podcast ตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า หัวใจกลับมามีพลังอีกครั้ง หรือทำให้คุณได้มองชีวิตใหม่ในมุมที่สงบขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เพื่อให้ผมได้อยู่เป็นเพื่อนคุณต่อไป เราจะค่อยๆเรียนรู้ เข้าใจ และใช้ธรรมะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันครับ